เริ่มมาจากที่ผมได้พระขุนแผนจากวัดป่าเลไลเป็นขุนแผน รุ่นเสือใบ
ครับ ครับ
ครับผมเพราะว่าผมเล่นขุนพันสองผมได้พระองค์นี้มาผมก็เลยเริ่มผมก็เริ่มชอบแล้ว
อืม
อยากจะแขวนเพราะรู้สึกว่าผูกพันเพราะเราเป็นเสือใบในเรื่องใช่ไหม
ครับ
งงว่าพระองค์หนึ่งเนี่ยมีราคาไหม
อืม
มีราคาเท่าไหร่พอเริ่มเข้าไปศึกษาดูปรากฏว่าสมเด็จนี่องค์ละเป็นร้อยล้านมีอยู่จริงว่ะและองค์อื่นๆนะไม่ใช่ว่าหลักแบบหลักร้อยหลักสิบนะหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านมีเยอะมากๆแต่ทำไมของปลอมมันเยอะจังนี่เราแขวนพระนะเว้ยนี่เราเล่นพระนะ
ใช่ มันก็เลยเป็นส่วนหนึ่งในการที่มาตั้งชื่อเรื่องด้วยป่ะครับ
เออใช่ครับแน่นอน
ผมว่าชื่อเรื่องนี่เท่มากนะ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่แบบพอได้ยินชื่อเรื่องแล้ว ผมรู้สึกประทับใจมากเลยชอบมากเลย The Stone พระแท้คนเก๊อุ้ยแบบว้าวอ่ะ ใครเป็นคนตั้งชื่อดีกว่า
มีชื่อก่อนหน้านี้ครับ
ครับ
บอกได้แหละชื่อสมเด็จชื่อเรื่องเรื่องชื่อสมเด็จ
งงอ๋อหมายถึงชื่อเรื่องตอนแรกเลยอ่า
ตอนแรกตั้งเป็นโปรเจกต์สมเด็จมาตลอดครับ
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเดี๋ยวเดี๋ยวงงเข้าไปใหญ่จะพูดถึงอะไรสมเด็จ
อ่า